สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal dot com มันเคยเกิดขึ้นกับเพื่อนๆไหมครับที่แบบว่ายิ่งเราออกกำลังกายมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งอ้วนมากขึ้นเท่านั้น หรือบางทีไขมันจากส่วนอื่นๆอาจจะลดลง แต่ส่วนที่เราอยากเผาผลาญออกไปกลับไม่ไปไหนเลย หรือบางทีนะครับอาจจะดูเหมือนกับว่าไขมันมีมากขึ้นซะด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะส่วนขาและก็ไขมันที่พุงคำถามก็คือมันเป็นเพราะอะไร วันนี้ผมโค้ชเคจะมาอธิบายว่าทำไมการออกกำลังกายเยอะๆอาจจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้น และตอนท้ายคลิปนะครับผมก็จะมี หก คำแนะนำดีๆในการลดไขมันมาแชร์เช่นเคย ตามมาเลยครับ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนกันไหมครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่เราออกกำลังกายทุกวันวันละ สอง ชั่วโมง แต่แทนที่เราจะมีหุ่นลีนๆร่างกายกลับสะสมไขมันมากขึ้น ก่อนอื่นผมอยากบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเราไม่ดูแลเรื่องโภชนาการ และก็ไม่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น การบริหารความเครียด การบริหารเวลานอน และก็การใช้ชีวิตให้มีความสุข เราก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ใช้เวลาทดลอง สิบหก อาทิตย์เขาพบว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่ออกกำลังกายโดยไม่มีการควบคุมอาหารนะครับจะสามารถลดไขมันได้เทียบเท่ากับกลุ่มคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย ต่อมานะครับในปี สองพันสาม ดรแกรี่โฮแมนเขาได้ทำการทดลองเพื่อหาคำตอบว่า ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันวันละ สอง ชั่วโมง โดยไม่มีการควบคุมอาหาร ผู้เข้าทดลองจะสามารถลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้พวกเขาอ้วนหรือว่ามีไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้น ในการทดลองครั้งนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมทดลองเป็นวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีจำนวน ห้าสิบหก คน ระยะเวลาในการทดลองนะครับนั่นก็คือ สี่ถึงหก เดือน การออกกำลังกายนะครับก็จะประกอบไปด้วยการวิ่งการปีนเขา การออกกำลังกายแบบ circuit training การเต้นแอโรบิกและก็การเล่นบาสเกตบอลครับ เวลารวมในการออกกำลังกายอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับนั่นก็คือ สอง ชั่วโมงต่อวัน ส่วนในเรื่องของอาหารนะครับผู้เข้าร่วมทดลองจะกินอาหารตามที่มหาวิทยาลัยจัดให้ ซึ่งจะไม่มีอาหารข้างนอกหรือว่ามี cheat meal น้อยมากครับ นอกจากนี้นะครับผู้เข้าร่วมทดลองจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเฉลี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์หลังจบการทดลองนะครับดรโฮแมนเขาพบว่าผู้เข้าร่วมทดลองมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ปอดและหัวใจก็แข็งแรงขึ้น มวลกล้ามเนื้อก็มีมากขึ้น ความยืดหยุ่นและความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวร่างกายก็ดีขึ้นตามมาด้วย แต่สิ่งที่น่าตกใจนะครับนั่นก็คือร่างกายของผู้เข้าร่วมทดลองมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือพวกเขาเป็นหมูที่แข็งแรงนั่นเองครับ ผู้เข้าร่วมทดลองนะครับมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ หก ปอนด์หรือว่าเกือบ สาม กิโลกรัม และมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายหรือว่า body fat เพิ่มมากขึ้นเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับขนาดรอบเอวยังเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า นิ้ว นั่นหมายความว่าขนาดของสะโพกก็ขยายขึ้นเช่นกันครับ จากการศึกษาครั้งนี้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าเราจะออกกำลังกายมากแค่ไหน หรือว่าออกกำลังกายมากกว่าวันละ สอง ชั่วโมง เราก็อาจจะไม่สามารถลดไขมันได้ หรือบางทีเราก็อาจจะอ้วนขึ้นหรือร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นได้ ถ้าเราไม่ดูแลเรื่องโภชนาการ หรือไม่ดูว่าเรากินอะไรเข้าไป กินไปมากแค่ไหน และก็เวลาที่กินเหมาะสมหรือเปล่า เพื่อนๆครับประเด็นก็คือการออกกำลังกายและก็การควบคุมอาหารนะครับเราต้องทำควบคู่ไปพร้อมกัน และผมก็เข้าใจเพื่อนๆนะครับถ้ามีความคิดที่ว่าออกกำลังกายก็อ้วน ไม่ออกกำลังกายก็อ้วน แต่จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้แย่ไปขนาดนั้น เพราะถ้าเพื่อนๆสามารถบริหารเวลาและก็ปลุกใจตัวเองมาออกกำลังกายได้แล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายวันละ สอง ชั่วโมงด้วย ต่อมาเราก็แค่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเอง ซึ่งแน่นอนครับเราอาจจะยังไม่ตัดอาหารต่างๆ ที่เราชอบออกไป แต่แค่เพิ่มสิ่งดีๆหรือว่ากินอาหารที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้น เช่นกินอาหารที่มีโปรตีนสูงมากขึ้น โดยเฉพาะเต้าหู้และก็เนื้อสัตว์ติดมันน้อยประมาณวันละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กรัมเป็นต้นครับ เมื่อเราค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีสติมากขึ้นเรื่อยๆในการกินอาหาร เราก็จะรู้ตัวตลอดว่าเรากินอะไรเข้าไป กินไปมากเท่าไหร่ และก็กินในเวลาไหนครับ ในเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าถ้าเราไม่มีวินัยในการควบคุมอาหารที่ถูกต้อง เราอาจจะอ้วนขึ้นหรือว่าร่างกายอาจจะสะสมไขมันมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายทุกวันหรือว่าออกกำลังกายวันละหลายชั่วโมงก็ตาม และวันนี้นะครับผมมี หก คำแนะนำดีๆ เพื่อการลดไขมันที่ดีมากขึ้นมาแชร์ครับ คำแนะนำที่หนึ่งก็คือกินอาหารให้หลากหลาย อย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอครับว่าเรายังไม่ควรที่จะตัดอาหารที่เราชอบออกไป สิ่งที่เพื่อนๆควรเริ่มทำก็คือเพิ่มอาหารที่ดีและก็มีประโยชน์เข้ามา และเพิ่มความหลากหลายหรือว่าชนิดของอาหารนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นแหล่งโปรตีนที่ดีนะครับไม่ใช่มีแค่อกไก่เพียงอย่างเดียว แต่เราสามารถกินส่วนน่องติดสะโพกได้ บางทีเราอาจจะเปลี่ยนไปเป็นสันในหมูเนื้อวัว หรือว่าจะเลือกแหล่งโปรตีนจากพืชก็ได้เช่นเต้าหู้ควินัวและก็ถั่วเลนทิลเป็นต้นครับ สิ่งสำคัญก็คือเราพยายามเพิ่มอาหารที่มีประโยชน์เข้ามา และเลือกทำเมนูที่เราชอบและก็สามารถกินได้เรื่อยๆครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้เต้าหู้แทนหมูยอในเมนูยำ หรือว่าเราจะใช้ควินัวมาทำเป็นลาบ หรือเราจะเริ่มกินเมนูอบและเมนูย่างแทนเมนูทอดอมน้ำมันก็ได้ การทำแค่นี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วคำแนะนำที่สองก็คือกินอาหารให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด เพื่อนๆครับประเด็นก็คือเราจะสามารถกินอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติได้มากกว่าอาหารแปรรูป เพราะจะให้แคลอรี่น้อยกว่าทำให้เราอิ่มท้องนานขึ้น และเราก็จะสามารถควบคุมความหิวได้ดีขึ้น อาหารที่เป็นธรรมชาติที่แนะนำนะครับยกตัวอย่างเช่นไข่ไก่ปลาทะเล ผลิตภัณฑ์ whole grain ผักผลไม้และก็เนื้อสัตว์ติดมันน้อยเป็นต้นครับการกินอาหารเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วและก็ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องนับแคลอรี่เลยครับผมแนะนำให้เพื่อนๆกินอาหารเหล่านี้นะครับให้อิ่มประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารและก็พลังงานแคลอรี่ที่เพียงพอ เพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับการออกกำลังกายการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และเพื่อให้ระบบภายในต่างๆทำงานดีขึ้น โดยเฉพาะระดับฮอร์โมนที่เหมาะสมครับคำแนะนำข้อที่สามก็คือออกกำลังกายอย่างน้อย ห้า ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ในการลดไขมันให้ได้ผลนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายทุกวันหรือว่าออกกำลังกายวันละหลายชั่วโมง จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถออกกำลังกายแค่อาทิตย์ละ ห้า ชั่วโมงหรือวันละ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมก็ควรจะมีทั้ง weight training และก็ cardio ด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันจันทร์เราเล่น weight training วันอังคารเราก็จะเล่น cardio เช่น HIIT หรือว่า High Intensity Interval Training หรือว่าอาจจะเต้นตาม YouTube ก็ได้ครับ ส่วนอีก สอง วันที่เหลือนะครับก็อาจจะเป็นวันพักหรือว่า rest day ซึ่งเราก็อาจจะเล่นโยคะ ออกไปเดินเล่นข้างนอก หรือว่าทำกิจกรรมกับครอบครัวก็ได้ครับคำแนะนำที่สี่ก็คือพักผ่อนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน การพักผ่อนที่เพียงพอนะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดไขมัน และงานวิจัยในปี สองพันสิบ นะครับก็ยืนยันมาแล้วครับว่าถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับถึงแม้ว่าเราจะลดน้ำหนักได้ผล แต่การลดไขมันอาจจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่หายไปนะครับจะเป็นไขมัน นอกจากนี้นะครับถ้าเรานอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน ถึงแม้ว่าเราจะควบคุมอาหารได้ดีและก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การลดไขมันก็อาจจะได้ผลแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือว่า หนึ่งในสี่ ของน้ำหนักที่หายไปนะครับจะเป็นไขมันนั่นเอง นอกจากนี้นะครับถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายยังจะหลั่งฮอร์โมนหิวหรือว่าฮอร์โมนเกรลินออกมามากขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราอยากกินอาหารขยะมากขึ้นนั่นเองครับคำแนะนำข้อที่ห้าก็คือจัดการกับความเครียดให้เป็น เพื่อนๆครับเมื่อเราเกิดความเครียดนะครับร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวฮอร์โมนเครียดนี้นะครับอาจจะทำให้เราเกิดความเบื่อที่จะควบคุมอาหารเบื่อที่จะออกกำลังกายและอาจจะทำให้เราอยากกินอาหารขยะมากขึ้นแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือแคลอรี่จากอาหารที่กินเข้าไปส่วนใหญ่นะครับจะตรงไปที่พุงทำให้เรามีไขมันหน้าท้องเพิ่มมากขึ้นดังนั้นผมจึงอยากแนะนำให้เพื่อนกำจัดความเครียดให้ถูกวิธีควบคู่ไปกับการลดไขมันด้วยยกตัวอย่างเช่นเล่นโยคะฝึกนั่งสมาธิและก็ทำงานอดิเรกเป็นต้นครับคำแนะนำข้อที่หกก็คือเริ่มทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด การทำ intermittent fasting ควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารและก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับอาจจะช่วยให้เพื่อนๆลดไขมันได้เร็วขึ้นและก็ได้สุขภาพโดยรวมที่ดีตามมาด้วยในระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงนะครับที่เราอดอาหารร่างกายเราจะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมาย่อยและก็ดูดซึมอาหารเข้าร่างกายทำให้ร่างกายเรามีเวลาที่จะไปเก็บพลังงานเก่าๆมาใช้ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับการกำจัดของเสียออกจากร่างกายนั่นเองครับข้อดีต่อมาก็คือเราไม่จำเป็นต้องคิดหรือว่าเครียดว่าจะกินอะไรตลอดเวลาเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเรากินอาหารเวลาไหนและก็กินกี่มื้อยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะกินอาหารแค่ สองถึงสาม มื้อต่อวันเท่านั้นต่อมานะครับพอเราได้เริ่มออกกำลังกายตอนท้องว่างมันก็จะเป็นเหมือนกับการฝึกให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้แทนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไกลโคเจนเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็จะช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วขึ้นนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่างและถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมันอยากจะเริ่มทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด อย่างถูกวิธีนะครับแอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรีและถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ